Hello everyone, how are you today? I think everyone คงจะสบายดีกันทุกคนนะคะ เพราะทุกคนน่าจะดูแลตัวเองกันดีอยู่แล้ว เพราะอยู่บ้านเนาะ อ่ะทีนี้สำหรับม.5 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรดีนะ เราจะมาเรียนกันเรื่อง perfect tense perfect tense เรารู้จัก perfect tense กันมาก่อนหรือเปล่าคะลูก มาดูกัน Present perfect tense present perfect tense คืออะไร Present perfect tense เนี่ย present คือปัจจุบัน perfect เนี่ยก็คือสมบูรณ์ ทีนี้มาดูกันโครงสร้างมีอะไรบ้าง โครงสร้างนะคะก็คือแป๊บนึงนะขยับกล้องก่อนโครงสร้างเนี่ยก็จะมี subject บวก have had บวก verb ช่องที่ 3 นะคะ ก็คือประธานบวก have had บวกกริยาช่องที่ 3 นั่นเอง He, she, it, a cat a cat ก็คือแมวหนึ่งตัวนะคะเมียวโอเค ใช้ has บวก eaten eaten ก็คือ verb ช่องที่ 3 นะคะ I, you, we, they, cats cats มีแมว 1 ตัวหรือ 2 ตัวคะ ไม่รู้นะคะ อันนี้น่าจะ 2 ตัวขึ้นไปเลย เพราะว่ามี s นะคะอ่ะใช้ have บวกกับ verb ช่องที่ 3 อันนี้ก็คือเป็น eaten อ่ะทีนี้มาดูต่อไป หลักการใช้ present perfect tense นะคะ ใช้ใน 2 เหตุการณ์จงจำให้ขึ้นใจเลยนะคะเด็กๆ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตดำเนินมาจนถึงขณะนี้ และจะต่อเนื่องไปในอนาคต 2. ใช้กับเหตุการณ์ที่จบไปแล้วค่ะอ่ะ ดูกัน 1. ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตดำเนินมาจนถึงขณะนี้ และจะต่อเนื่องไปในอนาคต ถ้าใช้เหตุการณ์เหล่านี้นะคะ จะมี 2 คำประกอบอยู่ด้วยก็คือคำว่า for และคำว่า since for เนี่ยเป็นเวลา ก็คือเป็นเวลากี่นาทีกี่ชั่วโมง กี่วันกี่สัปดาห์กี่ปีนะคะ และ since เนี่ยก็คือตั้งแต่ชั่วโมงไหนวันไหนสัปดาห์ไหนเดือนไหนปีไหนนะคะดูกันต่อไป example ก็คือตัวอย่างของพวกเรานั่นเอง ตัวอย่างก็คือ number one ครูขอขยับตัวเองแป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่าครูจะเกะกะ ไม่ไม่เกะกะนะ Number one, she has studied English since July. She has studied English since July. ผู้หญิงคนนี้นะคะหล่อนเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษ เรียนไปหรือยัง เรียนไปแล้วนะคะ เพราะว่าใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว หล่อนเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษไปแล้ว ตั้งแต่เดือนอะไร เดือนกรกฎาคม แต่ว่าเขาเนี่ยมีแนวโน้มว่าในเดือนกันยาเนี่ยเขาก็น่าจะเรียนต่อไปอีก เป็นแค่แนวโน้มนะคะ ซึ่งเขาอาจจะเรียนต่อไปอีกจนเดือนต่อๆไปเลยก็ได้ อ่ะครูเริ่มร้อนแล้วนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อไป He's worked in the garden since 8 o'clock. He's worked in the garden since 8 o'clock. Worked โอเค เขาเนี่ยทำงานในสวนตั้งแต่กี่โมงคะ ตั้งแต่ 8 โมง since แปลว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ 8 โมง เขาเนี่ยยังไม่บอกเลยนะว่าเขาเนี่ยทำจนถึงเมื่อไหร่ ยังไม่มีบอก แสดงว่าก็มีแนวโน้มว่า 10 โมง 11 โมงเนี่ยเขาก็อาจจะทำต่อไปเรื่อยๆ อ่ะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ you อันนี้ย่อมาจาก have นะลูก You have watched TV for 2 hours. For ก็คือ since ตั้งแต่ for เป็นเวลาเท่าไหร่ คุณเนี่ยดูทีวีเป็นเวลา 2 ชั่วโมงแล้ว แต่ว่าเขายังไม่ได้บอกว่าดูจนถึงเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยดูทีวีมาแล้ว 2 ชั่วโมง และอาจจะดูไปอีก ต่อไปเรื่อยๆ อาจจะเป็น 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ถ้าแม่ไม่ห้ามอะเนาะไม่เป็นแต่แม่ใจแบบไปทำอย่างอื่นบ้างได้แล้ว อ่ะ นี่มาดูต่อไปนะคะคำถามที่ใช้กับตัวอย่างด้านบนก็คือที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย ส่วนมากจะขึ้นต้นด้วย how long ก็คือนานแค่ไหน ตัวอย่างเช่น How long has she studied English? หล่อนเรียนอังกฤษนานแค่ไหนแล้ว How long has he worked in the garden? ก็คือเขาทำงานในสวนนานแค่ไหนแล้ว How long has it rained? ฝนเนี่ยตกนานแค่ไหนแล้วนะคะอ่ะทีนี้มาดูต่อไป หลักการใช้ present perfect tense นะคะ ในรูปแบบที่ 2 ก็คือใช้กับเหตุการณ์ที่จบไปแล้ว อันนี้จะแยกออกเป็น 2 รูปแบบก็คือ 1 ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ และเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็จะจบลงแล้วด้วย ก็จบลงแล้วก็คือเขาบอกเวลาที่เกิดขึ้นแล้วบอกเวลาที่จบลง 2 ใช้กับเหตุการณ์ในอดีตที่ไม่ได้ระบุเวลาว่าจะจบลงเมื่อไหร่อ่ะมาดูต่อ ใช้กับเหตุการณ์ที่จบไปแล้วนะคะ 2.1 ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้ แล้วเหตุการณ์นั้นก็จบลงแล้วด้วย ถ้าเกิดว่าใช้กับเหตุการณ์เหล่านี้มักจะมีคำเหล่านี้นะคะ อยู่ด้วยก็คือคำว่า already แปลว่าแล้ว just แปลว่าเพิ่งจะ yet แปลว่ายัง อ่ะ example she's just gone. She's just gone. หล่อนเนี่ยเพิ่งจะออกไป ก็คือน่าจะออกไปได้ไม่นานหรอก น่าจะเพิ่งถึงแค่ประมาณหน้าปากซอย He's already finished his homework. เขาเนี่ยทำการบ้านเสร็จแล้ว เขาเนี่ยทำการบ้านเสร็จแล้ว แต่ว่าเขาเนี่ยน่าจะทำเสร็จไปไม่นานหรอก เพราะว่ามันอะเราสังเกตว่ามันจะมีคำว่า just คำว่า already แล้วคำว่า yet เนี่ยก็คือจะบอกว่าจบไปแล้วเสร็จแล้ว อ่ะทีนี้มาดูต่อไป You have มันจะออกเสียงแค่ครึ่งนะ You just taken a bath ก็คือเธอเนี่ยเพิ่งจะอาบน้ำเอง ก็หมายว่าเขาเนี่ยเพิ่งอาบน้ำไปเองนะคะประมาณว่าถามจะอาบอีกแล้วเหรอ เองไงเพิ่งอาบน้ำเองจะอาบอีกแล้วเหรออ่ะนี้มาดูกันต่อไป We have already eaten rice. เขาเนี่ยเพิ่งจะกินข้าวพวกเราเนี่ยกินข้าวแล้ว เพิ่งกินข้าวไปเลยนะคะ พวกเราเนี่ยกินข้าวแล้วท้องแน่นอยู่เลยกินแล้วนะคะอ่ะนี้มาดูกันต่อไป อันเนี้ยถ้าพวกเรางงอ่ะครูจะหาแบบฝึกหัดมาให้เราเข้าใจเพิ่ม หลังจากดูคลิปจบคอมเมนต์ด้วยว่างงหรือไม่งง อ่ะสองใช้กับเหตุการณ์ในอดีตที่ไม่ระบุเวลา อันเนี้ยจะง่ายหน่อยก็คือ ถ้าใช้กับกรณีเนี้ยเขาจะไม่ระบุเวลา เขาจะบอกเพียงแค่ว่าทำแล้วหรือไม่เคยทำแค่นั้นเอง ถ้าทำแล้วคือ I have อันนี้มาจาก I have นะคะ อันแรกนี่ I have read that book. I have read that book. ผมเนี่ยอ่านหนังสือเล่มนั้นไปแล้ว แต่เขาเนี่ยไม่ได้บอกนะคะว่าอ่านเมื่อไหร่แค่บอกให้รู้ว่าอ่านแล้วแล้วกันแหละต่อไป She's gone เอ้ย she got your letter. She's got your letter. หล่อนเนี่ยได้รับจดหมายของคุณแล้ว หลังจากที่ที่ผ่านมาเนี่ย รับหรือไม่รับก็ไม่รู้หรือว่า ที่ผ่านมาเนี่ย คุณแม่ของเขาเนี่ยอาจจะไปทิ้งหมดแล้วก็ได้ แล้วเขาเนี่ยเพิ่งได้รับเลยครั้งเนี้ยเขาเนี่ยได้รับแล้วอ่ะทีนี้มาดูกันต่อไป He's gone to England. He's gone to England. เขาเนี่ยไปอังกฤษแล้ว หมายความว่าอย่างเช่นถ้าคุณหนูแดงเนี่ยไปอังกฤษแล้วเนี่ยมาหาครูเนี่ยก็ไม่เจอแล้วนะคะ ที่บ้านเนี่ยเพราะว่าไม่อยู่แล้วประเทศไทยนะคะ เขาไปอังกฤษแล้วคือไม่ต้องหาเขาอีกเพราะไปก็ไม่เจออ่ะทีนี้เรามาดูสุดท้ายแล้วนะคะ ถามว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คืองานที่พวกเราจะต้องทำนั่นเอง Fill in the blanks with the correct verb tense of the given word of the given word ก็คือให้พวกเราเนี่ยเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ โดยนำคำที่ครูเนี่ยกำหนดให้เนี่ยมาเติมในคำในช่องว่างนะคะ จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบที่เติม ed หรือว่า verb ช่องที่ 3 หรือว่าเติม have had เนี่ยก็ลองทำกันดู แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย See you again.